คำเตือนถึงคลิปนี้จะชื่อว่า Snow White และคุณพ่อคุณแม่น่าจะกำลังเปิดให้ลูกๆดูอยู่ แต่ว่าถ้าน้องเด็กมากๆ เวอร์ชันนี้ที่วิวกำลังจะเล่าเป็นเวอร์ชันนิทานกริมส์นะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเด็กที่เล็กมากๆเท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะแหมหลังจากที่ช่วงนี้นะคะ ช่องของเราเนี่ยไปเล่าเรื่องอะไรหนักๆมาเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นเชิงประวัติศาสตร์อะไรบ้างเนี่ยวิวก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะมีเรื่องเบาๆสบายๆเนี่ยมาให้ทุกคนได้ฟังกันบ้างนะคะ ซึ่งทำให้วิวเนี่ยกลับไปดู playlist เก่าๆในช่องค่ะว่าเอ๊ะมีเรื่องอะไรบ้างนะที่เราไม่ได้เล่านานแล้ววิวก็ไล่ไล่ไล่ไปค่ะ ก็ไปเจอกับ playlist นิทานกริมส์นั่นเองนะคะ ซึ่งวิวเคยเล่าไว้หลายต่อหลายเรื่องแล้วด้วยกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พอเข้าไปดูก็พบว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราจะหยิบนิทานกริมส์สักเรื่องหนึ่งขึ้นมาเล่านะ มันมีหลายเรื่องมากเลยแหละ เพราะว่าพี่น้องกริมส์เนี่ยเขาก็รวบรวมนิทานหลายต่อหลายเรื่องในยุโรปเนี่ยมารวมกันไว้เป็นเล่มเดียวถูกต้องไหมคะ ซึ่งบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยชื่อกัน เพราะว่าดิสนีย์ไม่ได้เอามาทำเป็นการ์ตูนหรืออะไรต่างๆ ค่ะ ทีเนี้ยไล่ไปไล่มาวิวก็พบว่าเฮ้ยแปลกมาก มันมีอยู่เรื่องหนึ่งทุกคนที่เป็นเรื่องที่ดังมากนะ แต่ว่าช่องของเราเนี่ยไม่เคยเอามาเล่าแบบเต็มๆเลย อาจจะมีไปพูดถึงนิดหน่อยตรงที่ว่ามีเจ้าหญิงคนไหนในดิสนีย์ที่มีตัวตนจริงบ้างนะคะ แต่ทำไมเราถึงไม่เคยเล่าเรื่องของคนคนนี้เต็มๆเลยล่ะ ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเราควรจะมาฟังเรื่อง Snow White กันค่ะ ขอบอกเลยว่ารับรองแซ่บนะคะสำหรับตอนนี้พร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวของ Snow White เวอร์ชันกริมส์เนี่ยนะคะก็เริ่มต้นขึ้นง่ายๆเหมือนกับนิทานเรื่องอื่นๆนั่นแหละค่ะ ก็คือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ในอาณาจักรที่ไกลแสนไกล มีพระราชินีอยู่องค์หนึ่งค่ะ พระนางเนี่ยกำลังนั่งอยู่ที่บริเวณขอบหน้าต่างนะคะ ซึ่งหน้าต่างของพระนางเนี่ยเป็นไม้มะเกลือค่ะ สีดำสนิทนะคะ ในขณะนั้นเนี่ยพระนางก็กำลังเย็บผ้าอยู่ค่ะ แล้วก็เหม่อมองไปนอกหน้าต่างนะคะ มองไปที่หิมะที่กำลังตกโปรยปราย ช่างเป็นทัศนียภาพที่สวยงามเสียเหลือเกิน เสียอยู่อย่างเดียวค่ะ คือจำได้ไหมว่าพระนางทำอะไรอยู่ สิ่งที่พระนางทำอยู่นะคะ ก็คือเย็บผ้า หลายๆคนที่เคยเย็บผ้าน่าจะรู้กันดีนะคะ ว่าการเย็บผ้าเป็นสิ่งที่ต้องการสมาธิค่ะ คือสมาธิเราควรจะจดจ่ออยู่กับผ้าและเข็มซึ่งเป็นของมีคม ไม่ใช่จดจ่ออยู่กับหิมะที่ตกอยู่นอกหน้าต่างนะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าพระนางเนี่ยใจลอยขนาดนี้เข็มในมือก็จะต้องแทงโดนนิ้วของตัวเองค่ะ ซึ่งก็ทำให้เลือดของพระนางเนี่ยหยดลงมานะคะ ติ๊งติ๊งติ๊งเป็นไง เปิดเรื่องมาไม่ถึงนาทีก็เลือดออกแล้วนะคะ โหดร้ายจริงๆค่ะ กลับมาต่อค่ะ เลือดของพระนางเนี่ยก็หยดติ๋งติ๋งติ๋งนะคะ ลงไปที่บริเวณขอบหน้าต่างที่มีหิมะเนี่ยปกคลุมอยู่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้คนปกติเนี่ยก็คงรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วเข็มจิ้มมือฉันจะต้องไปปฐมพยาบาลอะไรต่างๆ แต่เนื่องจากพระนางเป็นราชินีที่อยู่ในนิทานนะคะ ดังนั้นความคิดก็จะต้องไปไกลกว่านั้นค่ะ สิ่งที่พระนางคิดก็คือ โอ้โห เลือดเลือดที่มันหยดลงบนหิมะนี่มันช่างสวยงามเหลือเกินฉันอยากมีลูกสาวหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวก่อนที่หลายคนจะเข้าใจว่าลูกสาวหน้าตาแบบนี้คือลูกสาวหน้าตาเป็นเลือดอะไรอย่างนี้นี่คือไม่ใช่นะคะพระนางเนี่ยคิดว่าอยากมีลูกสาวที่สวยงามคนนึงแล้วก็หน้าตาขาวเหมือนกับหิมะนะคะที่อยู่บนขอบหน้าต่างส่วนผมเนี่ยอยากให้ดำสนิทเหมือนกับกรอบหน้าต่างและปากเนี่ยก็ให้แดงสวยเหมือนกับเลือดที่หยดอยู่บนหิมะสีขาวนะคะซึ่งหลังจากที่พระนางคิดแบบนี้ไปไม่นานค่ะพระนางก็ตั้งท้องขึ้นมาจริงๆนะคะทำให้พระนางเนี่ยมีความสุขมากๆค่ะและแล้วนะคะในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงค่ะพระราชินีเนี่ยคลอดลูกสาวออกมานะคะหน้าตาสวยแบบที่คาดหวังไว้เป๊ะเลยผมเนี่ยดำขลับนะคะปากแดงแป๊ดหน้านี่ขาวซีดเหมือนหิมะซึ่งฟังดูแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันสวยตรงไหนนะแต่เอาเป็นว่าในยุคสมัยก่อนการขาวซีดนี่คือความสวยนะคะถ้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมเขาถึงมองสิ่งนี้ว่าเป็นความสวยนะอย่างไรก็ตามกลับมาที่เรื่องของเราต่อค่ะพอพระนางเนี่ยเห็นหน้าตาของเจ้าหญิงน้อยแบบนี้พระนางก็ตั้งชื่อให้กับลูกสาวของตัวเองว่า Snow White นะคะ Snow แปลว่าหิมะส่วน White แปลว่าขาวก็คือเจ้าหญิงที่ขาวประดุจหิมะนั่นเองค่ะในวันที่ Snow White เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นวันที่พระนางเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปซะอย่างนั้นเลยค่ะและแล้วนะคะเวลาก็ผ่านเลยไปเจ้าหญิงน้อยก็อาศัยอยู่กับพระราชบิดาอยู่ต่อมาค่ะซึ่งพระราชบิดาหรือว่าพระราชาเมืองนี้ก็ move on ค่อนข้างเร็วนะคะดังนั้นหนึ่งปีผ่านไปค่ะพระราชาก็มีพระราชินีองค์ใหม่นะคะมาเป็นแม่เลี้ยงให้กับสโนไวท์ค่ะทั้งหมดก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือคุณพระราชินีคนใหม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยนางเนี่ยเป็นคนที่สวยมากค่ะแล้วก็เป็นคนที่หลงไหลในความสวยของตัวเองนะคะพระนางเนี่ยมีกระจกวิเศษอยู่บานหนึ่งค่ะบ่อยครั้งที่พระนางจะเดินไปถามกระจกวิเศษนะคะก็คำถามง่ายๆสำหรับคนหลงตัวเองอะค่ะก็คือ Mirror Mirror on the wall who the fairest of them all แปลง่ายๆว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนะคะซึ่งแน่นอนว่ากระจกวิเศษก็จะต้องตอบกลับมาว่าอ๋อพระนางนี่แหละพระราชินีของข้าท่านคือผู้ที่งดงามที่สุดในปัตตภีนี้แล้วนะคะพอมีคนชมแบบนี้พระราชินีก็จะอารมณ์ดีค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตต่อมาเรื่อยๆปรากฏว่าเวลาก็ผ่านเลยมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในที่สุดสโนไวท์ก็อายุได้ทั้งหมดเจ็ดขวบด้วยกันค่ะในขณะที่สโนไวท์อายุเจ็ดขวบเนี่ยแน่นอนว่าพระราชินีก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมมาเรื่อยๆนะคะและก็ยังคงเช็คเรตติ้งของตัวเองด้วยการถามกระจกมาเรื่อยๆค่ะแต่แล้วนะคะเรื่องราวมันก็จะต้องไม่ราบเรียบใช่ไหมถ้ามันราบเรียบมันก็จะไม่เกิด conflict อะไรให้เราได้สนุกสนานกันค่ะในวันที่สโนไวท์นะคะอายุครบเจ็ดปีค่ะพระราชินีก็ไปเช็คเรตติ้งกับกระจกตามปกตินะคะก็เดินไปที่หน้ากระจกวิเศษแล้วก็ถามกระจกวิเศษด้วยคำถามเดิมๆเหมือนเดิมๆที่ถามมาตลอดเจ็ดปีค่ะซึ่งถ้าวิวเป็นกระจกวิเศษก็คงแบบว่าจะถามอะไรกันนักกันหนารำคาญแล้วนะเจ็ดปีแล้วถามอยู่นั่นแหละนะคะอย่างไรก็ตามค่ะกระจกวิเศษเป็นกระจกนะนะดังนั้นพระราชินีถามก็ต้องตอบค่ะพระราชินีก็ถามว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีอ่ะชมฉันมาฉันรอฟังคำชมและฉันอยากอารมณ์ดีนะคะกระจกวิเศษของเราเนี่ยดันเห็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็คือ สโนไวท์ที่กำลังเริ่มเติบโตขึ้นมาแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ กระจกวิเศษก็เลยตอบพระราชินีไปว่า พระราชินีหน้าของท่านนั้นยังงดงามเช่นเคย แต่ท่านกลับไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปฐพีแล้ว เพราะว่าสโนไวท์น้อยที่เพิ่งจะเติบโตขึ้นมานั้น ได้สวยงามเกินท่านไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าเหมือนแบบตบหน้ากันกลางสี่แยกอะทุกคน อยู่ดีๆก็มาบอกว่านางเด็กที่เด็กกว่าอ่อนกว่าเนี่ยสวยขึ้นมามากกว่าแล้วนะคะ ความอ่อนเยาว์ของเธอได้จากไปแล้ว ดังนั้นพระราชินีเนี่ยฟังปุ๊บก็โกรธปรี๊ดขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วก็จากเดิมที่เป็นแค่พระราชินีและเป็นแม่เลี้ยงปกติ ก็เลยกลายร่างนะคะ กลายเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายขึ้นมาทันที คือนางก็เริ่มเกลียดสโนไวท์ตั้งแต่นั้นมาค่ะ วันและคืนผ่านไปพระราชินีก็เอาแต่คิดว่าสโนไวท์มันสวยกว่าฉัน มันจะต้องโตขึ้นมาสวยกว่าฉันแน่ๆเลย ไม่นะ ฉันเริ่มตีนกาขึ้นแล้ว ในโลก fairy tale มีโบท็อกซ์ไหมนะคะ พระราชินีก็คิดวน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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในนิทานกริมส์เนี่ยไม่ได้บอกเราว่าพระราชินีคิดไปนานแค่ไหนนะ แต่ว่าเดาว่าจากนิสัยเนี่ยน่าจะไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ในที่สุดนะคะ พระราชินีก็ทนไม่ได้ค่ะ กับการที่มีใครสักคนสวยกว่า คือยอมไม่ได้ทำไมทำไมจะต้องมีคนมาสวยกว่าฉัน ดังนั้นสุดท้ายนะคะ พระราชินีก็คิดว่าในเมื่อฉันทำให้มันสวยน้อยกว่าฉันไม่ได้ ฉันก็ทำให้มันไม่มีตัวตนอยู่เลยดีกว่า ฉันจะได้เป็นคนที่สวยที่สุดในปฐพีเหมือนเดิมนะคะค่ะ พระราชินีก็เลยไปจ้างนายพรานมาคนนึงค่ะ บอกว่านายพรานเจ้าเนี่ยนะ รับเงินนี้ไป เออเอาไปเลย แล้วก็หน้าที่ของเจ้านะก็คือไปฆ่าสโนไวท์แล้วก็ไปควักหัวใจของนางออกมา ควักออกมาพิสูจน์ ซึ่งไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เพลงเก่าไปด้วยนะคะ คือให้ไปควักหัวใจของสโนไวท์ออกมา มายืนยันว่าเจ้าเนี่ยได้ฆ่าสโนไวท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นายพรานเนี่ยรับคำสั่งของพระราชินีไปก็เดินเข้าไปหาสโนไวท์ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยสโนไวท์ก็กำลังนั่งเล่นอะไรกินกล่องแก้วอยู่ด้วยความที่อายุแค่เจ็ดขวบนะคะ ก็เล่นนู่นเล่นนี่อยู่พอนายพรานเนี่ยเข้าไปจะไปล่าค่ะสโนไวท์ก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วถามว่าคุณนายพราน คุณนายพรานจะฆ่าหนูจริงๆหรอคะ ซึ่งอย่าลืมว่าหนึ่งสโนไวท์เป็นเด็กเจ็ดขวบที่แบ๊วมาก และสองสโนไวท์คือเด็กที่หน้าตาดีที่สุดในปฐพี ดังนั้น beauty privilege เต็มที่ค่ะนายพรานเห็นแล้วใจอ่อนนายพรานแบบโอ้ใครจะไปฆ่าลุงโถหนู ลุงไม่ฆ่าหนูก็ได้แต่หนูน่ะหนีไปเถอะนะสโนไวท์ก็บอกว่าได้ค่ะได้ค่ะ ลุงปล่อยหนูไปเถอะหนูจะหนีไปแล้วหนูจะไม่กลับมาที่บ้านอีก หนูไปแล้วนะคะ ว่าแล้วนะคะสโนไวท์ก็วิ่งเข้าไปในป่าค่ะ ส่วนนายพรานเนี่ยก็เดินต่อไปนิดหน่อยก็เจอกับหมูป่าตัวหนึ่งนะคะ วิ่งมาพอดีแบบวิ่งทะเลอะทะล่ามาไม่ดูตามาตาเรือนะคะ ดังนั้นนายพรานค่ะก็เลยจัดการฆ่าหมูป่านะคะ แล้วก็ชำแหละเอาหัวใจของหมูป่าเนี่ยเอากลับไปถวายให้พระราชินีค่ะ ซึ่งพระราชินีของเราเนี่ยนะคะ ได้หัวใจหมูป่าไปที่เข้าใจว่าเป็นหัวใจสโนไวท์เนี่ยก็รู้สึกสะใจมากๆ ก็แบบ ในที่สุดศัตรูของฉันก็ตายจากไปฉันจะได้เป็นคนที่สวยที่สุดในปฐพีสักทีแล้วพระราชินีนะคะก็เอาหัวใจเนี้ยไปหมักเกลือค่ะหมักเกลืออย่างดีนะคะแล้วก็จัดการเอาไปผัดนะคะทำอาหารอะไรต่างๆแล้วก็เอามากินอย่างมีความสุขค่ะและแล้วในที่สุดนะคะพระราชินีก็กินหัวใจของหมูป่าเนี่ยเข้าไปทั้งลูกเลยค่ะด้วยความสะใจว่าในที่สุดฉันก็กำจัดไอ้สโนไวท์หนามยอกใจของฉันไปได้แล้วนะคะซึ่งพระราชินีก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วสโนไวท์เนี่ยรอดชีวิตค่ะฝั่งสโนไวท์ของเรานะคะเด็กเจ็ดขวบน่าจะไม่เกินแปดขวบน้อยๆของเราเนี่ยก็วิ่งเข้าป่าไปนะคะวิ่ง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 ไปทั้งวันเลยค่ะวิ่งเรียกได้ว่ายาวมากนะคะวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปหมดแรงอยู่ที่บริเวณกระท่อมแห่งหนึ่งค่ะซึ่งสโนไวท์เนี่ยก็พยายามหันซ้ายหันขวาก็ไม่เห็นใครไม่รู้จะทำยังไงนะคะเราต้องนึกถึงสภาพว่าสโนไวท์เป็นเด็กน้อยตัว เจ็ดแปด ขวบนะคะแล้วก็นี่ไม่ใช่ป่าเมืองไทยแต่เป็นป่าเมืองนอกที่ค่อนข้างจะหนาวนะดังนั้นค่ะสโนไวท์ที่วิ่งมาทั้งวันก็หมดแรงนะคะก็เลยเข้าไปในกระท่อมค่ะพอเข้าไปถึงสโนไวท์ก็พบกับของชิ้นเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดนะคะเช่นจานขนาดเล็กช้อนส้อมขนาดเล็กแก้วขนาดเล็กและมีอาหารวางอยู่เต็มโต๊ะนะคะทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันค่ะสโนไวท์เข้าไปด้วยความหิวนะก็เลยจัดการกิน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 จนหมดเกลี้ยงเลยนะคะแล้วก็เดินเข้าไปสำรวจบ้านต่อค่ะก็พบกับเตียงทั้งหมดเจ็ดเตียงด้วยกันนะคะสโนไวท์ก็ลองนอนเตียงนั้นดูก็เอ๊ะเตียงนี้เล็กไปเอ๊ะเตียงนี้แข็งไปเตียงนี้นุ่มไปสโนไวท์ก็ลองนอนเตียงนั้นเตียงนี้จนกระทั่งไปเจอกับเตียงเตียงหนึ่งที่พอเหมาะพอดีสโนไวท์ก็เลยพลอยหลับไปบนเตียงเตียงนั้นค่ะเวลาผ่านไปไม่นานนะคะเจ้าของบ้านเขาก็จะต้องกลับมาใช่ไหมเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของคนแคระทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันค่ะซึ่งคนแคระเนี่ยก็เหมือนกับในดิสนีย์นี่แหละค่ะคือคนแคระเหล่านี้ก็คือคนแคระที่ทำเหมืองมาทั้งวันค่ะก็กลับมาที่บ้านนะคะพอกลับมาเนี่ยแน่นอนว่าสัญชาตญาณเจ้าของบ้านมันก็จะต้องมีความแบบไฮโฮไฮโฮเออเกิดอะไรขึ้นทำไมอาหารของฉันหายไปทำไมของมันย้ายที่เอ๊ะทำไมเตียงมีรอยบุ๋มนะคะก็สงสัยกันไปต่างๆนานาจนกระทั่งในที่สุดก็มีคนแคระคนหนึ่งเจอค่ะว่าเอ๊ะนี่อะไรทำไมมีเด็กมานอนอยู่บนเตียงของพวกเราซึ่งถ้าเป็นปกติเนี่ยคนเราก็จะต้องแบบว่าขโมยนะคะแล้วก็จัดการขโมยใช่ไหมแต่พวกคนแคระเนี่ยพอส่องไฟไปที่เตียงค่ะก็พบกับเด็กที่หน้าตาดีที่สุดในชีวิตที่เคยเจอนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าสโนไวท์คือเด็กที่หน้าตาดีที่สุดในโลกค่ะดังนั้นพวกเหล่าคนแคระก็แบบโถหนูน้อยเป็นอะไรสงสัยจะเหนื่อยมากอ่าเอางี้ละกันเรายกเตียงของเราให้เขานอนไปคืนนี้ละกันเดี๋ยวเราเนี่ยนะเพื่อความเป็นสุภาพบุรุษเราปล่อยเด็กคนนี้นอนอยู่ในบ้านของเราแล้วเราก็ไปนอนบ้านคนอื่นก่อนคืนนึงแล้วกันจะได้ดูดีสมกับเป็นนางเอกจิบน้ำส้มนะคะเอาจริงๆตรงนี้ไม่ make sense เลยเพราะว่าเราเจอคนแปลกหน้านอนอยู่ในบ้านเราแทนที่จะปลุกขึ้นมาถามหรือว่าจะเอามันไปมัดไว้หรืออะไรก็ไปยกบ้านให้เขาอยู่ซะอย่างนั้นเกิดเขาเป็นขโมยลุกขึ้นมาปล้นทั้งบ้านก็นะ อย่างไรก็ตามค่ะนิทานก็คือนิทานนะคะคนแคระก็เลยไปนอนที่อื่นเป็นระยะเวลาหนึ่งคืนค่ะและในวันรุ่งขึ้นทั้งหมดก็กลับมาที่บ้านนะคะพอดีกับที่สโนไวท์เนี่ยตื่นขึ้นมาพอดีเหล่าคนแคระก็เลยถามสโนไวท์ว่าแม่หนูเป็นใครมาจากไหนนะมานอนทำอะไรอยู่ที่นี่เล่าให้ฟังหน่อยนะคะซึ่งสโนไวท์ตอนแรกก็กลัวค่ะแต่ว่าเห็นหน้าคนแคระเนี่ยดูเป็นคนใจดีดังนั้นสโนไวท์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าหนูชื่อสโนไวท์หนูเป็นเจ้าหญิงมาจากเมืองข้างๆคือแม่เลี้ยงต้องการจะฆ่าหนูแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังนะคะสุดท้ายค่ะคนแคระก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมมาอยู่กับพวกเราสิแต่ว่ามีข้อแม้นะคือพวกเราเนี่ยจะต้องไปทำงานทั้งวันดังนั้นถ้าหนูเนี่ยมาอยู่ที่นี่อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายช่วยมาทำกับข้าวกวาดบ้งกวาดบ้านให้พวกเราพวกเราก็จะโอเคซึ่งสโนไวท์ก็โอเคนะคะดังนั้นสโนไวท์ก็เลยอาศัยอยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดต่อมาเรื่อยๆค่ะก็ทำหน้าที่กวาดบ้งกวาดบ้านอะไรไปเรื่อยๆนะคะซึ่งคนแคระทั้งเจ็ดเนี่ยก็รู้ว่าสโนไวท์เนี่ยในเวลากลางวันจะเหงามากๆเพราะว่าพวกตัวเองไม่อยู่ก็เลยมีการสั่งเอาไว้บอกว่านี่ถ้าใครมาให้เปิดประตูนะถ้าเป็นคนแปลกหน้าอาจจะเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายของเธอก็ได้นะซึ่งสโนไวท์ก็บอกว่าค่ะหนูจะไม่เปิดให้ใครเข้ามาว่าแล้วเหล่าคนแคระก็ออกไปทำงานตามปกติค่ะตัดภาพไปที่พระราชินีหรือว่าแม่เลี้ยงใจร้ายของเรานะคะแน่นอนว่าคนหลงตัวเองค่ะจัดการสโนไวท์ไปแล้วก็รู้สึกอารมณ์ดีหลังจากผ่านไปหลายวันรู้สึกว่าเอาละในที่สุดฉันก็กำจัดศัตรูหมายเลขหนึ่งของฉันได้แล้วเช็คเรตติ้งดีกว่าอยากได้ยินว่าตัวเองสวยจังเลยไม่ได้ยินมานานแล้วนะคะดังนั้นแม่เลี้ยงใจร้ายค่ะก็เลยเดินไปที่หน้ากระจกวิเศษเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บอกกระจกวิเศษว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพีอ่ะข้ารอฟังคำตอบแล้วอยากได้ยินมาตั้งนานปรากฏว่ากระจกวิเศษนะคะซึ่งก็วิเศษจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะลง detail ทำไมกลับตอบกลับมาว่าพระราชินีของข้าท่านก็ยังงดงามเหมือนเช่นเคยนี่แหละแต่ท่านไม่ใช่ผู้ที่งดงามที่สุดในปฐพีคนที่งดงามที่สุดในปฐพีก็คือสโนไวท์ที่อาศัยอยู่ในบ้านของคนแคระทั้งเจ็ดที่อยู่ในป่าบริเวณตรงนั้นตรงนี้เอาเอา จี พี เอส ไปไหมว่าบ้านอยู่ตรงไหนนั่นแหละคนนั้นแหละสวยกว่าท่านนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่ากระจกวิเศษจะลง detail ทำไมอะนะพระราชินีเนี่ยได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากนะคะรู้สึกว่าไม่นะไหนบอกว่าไอ้สโนไวท์มันตายไปแล้วไงทำไมมันยังอยู่ดังนั้นนะคะพระราชินีก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะต้องไปฆ่าสโนไวท์ด้วยมือของฉันเองว่าแล้วนะคะพระราชินีก็เลยแกล้งปลอมตัวค่ะเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาแล้วก็หยิบของไปเยอะๆๆๆนะคะเดินทางเข้าป่าไปค่ะแล้วพระราชินีก็พบว่าสโนไวท์วิ่งไปไกลมากไม่รู้ว่าวิ่งไปได้ยังไงนะคะคือสโนไวท์ที่หนีไปเนี่ยหนีแบบข้ามภูเขาไปเจ็ดลูกค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดพระราชินีก็วิ่งนะคะวิ่งไปวิ่งไปข้ามภูเขาไปเจ็ดลูกค่ะไปจนกระทั่งถึงบ้านของคนแคระทั้งเจ็ดนะคะซึ่งส่วนตัวถ้าเป็นวิวเนี่ยอยู่ห่างไปภูเขาเจ็ดลูกขนาดนี้ก็คงปล่อยมันสวยไปเถอะค่ะแต่ว่าพระราชินีนี่ก็ทนไม่ได้นะคะดังนั้นค่ะคุณพระราชินีเนี่ยก็ไปเดินโฉบบ้านนะคะโฉบไปโฉบมาแล้วก็รู้ว่าสโนไวท์เนี่ยอยู่คนเดียวดังนั้นคุณแม่เลี้ยงใจร้ายหรือคุณพระราชินีของเราเนี่ยก็เลยตะโกนเข้าไปในบ้านประมาณว่าฮัลโหลมีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีของมาให้ ซี เอฟ มีของมาให้ confirm ขายของเก่าจ้ามือสองกด ซี เอฟ เดี๋ยวนี้ลดแลกแจกแถมเลยนะจ๊ะ ซึ่ง Snow White นี่ก็เหมือนแม่บ้านตามปกติทั่วไปค่ะที่เหงาอยู่บ้าน ก็ไม่รู้จะทำอะไรมีคนมาเสนอขายของถึงบ้านเหมือนเราโดนยิง ad อะเราก็จะต้องกดเข้าไปดูใช่ไหมคะ ดังนั้น Snow White ก็เปิดประตูออกไปดูค่ะ แล้วก็ถามว่า อุ๊ย มาขายอะไรนะ่ะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ฝั่งแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะ ก็บอกว่า อ๋อ ฉันมีของเก่ามาขายเต็มเลยจ้า นี่มีอันเนี้ยเหมาะกับหนูเลยพรึบนะคะกางผ้ามาให้ดูค่ะ บอกว่านี่มีผ้าลูกไม้สวยงามนะ เหมาะกับหนูมากๆเลย สนใจไหมจ๊ะ ซึ่งทำให้สโนไวท์เนี่ยเห็นผ้าแล้วก็รู้สึกว่า โอ้นี่มันผ้าลูกไม้ลายสวยมากเลยค่ะ ลายนี้ ซี เอฟ ซี เอฟ confirm ส่งมาเลยนะคะทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยได้โอกาสค่ะ ก็บอกสโนไวท์ว่าอ่ะหนูจะซื้อผ้าเนี่ยรู้แล้วเหรอว่าขนาดตัวตัวเองเท่าไหร่ ออกมานี่มาป้าวัดตัวให้นะ ว่าแล้วนะคะ แม่เลี้ยงใจร้ายก็เอาผ้าปักเนี่ยไปพันรอบตัวสโนไวท์ค่ะพันพันพันทำนองว่าจะวัดตัวให้นะคะ แต่ว่าพอพันเสร็จแล้วแทนที่จะวัดตัวค่ะแม่เลี้ยงใจร้ายอย่างนี้เลยแบบ ดึงนะคะเงื่อนตายทำให้สโนไวท์เนี่ยขาดอากาศหายใจแล้วก็เป็นลมล้มลงไปแปะอยู่ในม้วนผ้าค่ะ ฝั่งแม่เลี้ยงใจร้ายผู้เป็นคนเลินเล่อและไม่รอบคอบเลยนะคะ แทนที่จะเช็คว่าสโนไวท์ตายหรือยังก็เห็นสโนไวท์ล้มลงไปก็เข้าใจไปเองว่าโอ้สโนไวท์ตายแล้ว กลับบ้านได้แล้วจ้าไปถามกระจกวิเศษดีกว่าว่าฉันสวยที่สุดหรือยัง แล้วแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะ ก็เดินทางกลับปราสาทไปค่ะ ทิ้งให้สโนไวท์นอนเป็นลมสลบขาดออกซิเจนอยู่ในม้วนผ้านะคะ ฝั่งคนแคระทั้งเจ็ดค่ะทำงานเสร็จตอนเย็นเนี่ยก็เดินทางกลับมาที่บ้านกลับมากลับมา พอกลับมาปุ๊บก็เจอกับภาพที่สโนไวท์เนี่ยนอนสลบเป็นลมอยู่ในม้วนผ้าที่บ้านนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคนแคระทั้งเจ็ดนี่มีความรู้เขาก็สำรวจไปต่างๆ แล้วก็พบว่าอ๋อเป็นลม สงสัยเมื่อเช้าไม่ค่อยได้กินข้าวโดนรัดแน่นไปหน่อยนะคะ ดังนั้นคนแคระทั้งเจ็ดก็เลยจัดการเอากรรไกรค่ะ ตัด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 ผ้าออกนะคะทำให้สโนไวท์เนี่ยได้ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองค่ะสโนไวท์ก็เลยฟื้นกลับขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ ตรงนี้ไม่ make sense เลยนะ จริงๆ คนเราขาดอากาศหายใจได้กี่นาทีเนี่ยสโนไวท์น่าจะเป็นอัมพาตไปแล้วนะ น่าจะเปลี่ยนร่างจากสโนไวท์เป็นเจ้าหญิงนิทราได้แล้วนะ ถ้าขาดออกซิเจนนานขนาดนี้นะคะ อย่างไรก็ตามช่างมันค่ะ นี่คือนิทานนะทุกคน ดังนั้นสโนไวท์ก็ฟื้นกลับมาอีกรอบนะคะ และเหล่าคนแคระทั้งเจ็ดก็เตือนสโนไวท์ว่า นี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเปิดประตู ไอ้คนที่มาหลอกขายของเนี่ยมันจะต้องเป็นแม่เลี้ยงของเธอแน่ๆเลย ซึ่งสโนไวท์ก็รับปากนะคะ บอกว่าวันหลังหนูจะไม่เปิดประตูให้ใครแล้วค่ะ และแล้วนะคะ เรื่องราวก็ผ่านเลยไปฝั่งแม่เลี้ยงใจร้ายก็เดินทางผ่านภูเขาเจ็ดลูกนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กลับไปที่กระจกวิเศษอีกครั้งหนึ่งเอาจริงๆ ตอนนี้หลังจากที่เดินทางผ่านภูเขาเจ็ดลูกมาไปเจ็ดลูกกับเจ็ดลูกเนี่ยนะคะแม่เลี้ยงใจร้ายน่าจะโทรมหมดสภาพแล้วก็โบท็อกหายหมดหน้าแล้วนะ อย่างไรก็ตามค่ะ แม่เลี้ยงใจร้ายก็กลับไปด้วยความกระหืดกระหอบนะคะแล้วก็ไปที่หน้ากระจกแล้วก็ถามว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีฉันสวยที่สุดแล้วใช่ไหมกระจกวิเศษตอบมาตอบมานะคะ และแล้วนะคะคำตอบจากกระจกวิเศษก็ทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยกรี๊ดขึ้นมาอีกรอบค่ะเพราะกระจกวิเศษบอกว่าโถราชินีของข้าท่านก็ยังสวยเหมือนเดิมแหละแต่สโนไวท์ที่ยังมีชีวิตอยู่และยังอาศัยอยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดก็ยังสวยกว่าอยู่นั่นแหละค่ะ ซึ่งทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยนะคะทนไม่ได้เลยค่ะก็เลยจำเป็นจะต้องวางแผนใหม่คราวนี้นะคะแม่เลี้ยงใจร้ายคิดแผนใหม่ได้ค่ะก็เลยเอาหวีเนี่ยนะคะไปชุบยาพิษค่ะเป็นหวีที่สวยงามมีลวดลายงดงามนะคะแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เดินทางผ่านภูเขาเจ็ดลูกไปอีกรอบนึงค่ะแล้วก็ไปที่บ้านของคนแคระทั้งเจ็ดนะคะพอไปถึงเนี่ยคนแคระทั้งเจ็ดก็ออกไปทำงานเหมือนเดิมสโนไวท์ก็อยู่ในบ้านเหมือนเดิมแม่เลี้ยงใจร้ายก็ตะโกนเข้าไปว่าสวัสดีจ้ามีใครอยากได้หวีสวยๆบ้างมีของสวยๆมาขายเต็มเลยนะคะสโนไวท์ของเราโดนยิง ad เหมือนเดิมค่ะแต่ตอนนี้เริ่มมีความยับยั้งชั่งใจนิดนึงก็ประมาณว่าก็แทนที่ตัวเองจะปิดประตูอยู่ในบ้านเงียบๆสงบๆนะคะก็พาซื่อไงตะโกนออกไปประมาณว่าก็น่าสนใจนะคะแต่คนแคระทั้งเจ็ดสั่งไว้ว่าไม่ให้หนูออกจากบ้านหนูออกไปซื้อไม่ได้หรอกจ้าไปเถอะไปเถอะนะคะฝั่งแม่เลี้ยงใจร้ายของเราค่ะก็ไม่ยอมแพ้นะคะ skill นักการตลาดมาเต็มก็บอกสโนไวท์ว่าหนูไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้จ้าคนแคระทั้งเจ็ดสั่งไว้ว่าห้ามออกจากบ้านแต่ไม่ได้ห้ามดูนี่นี่เห็นของของเราไหมเป็นไงนี่คือหวีรุ่นล่าสุดหวีแล้วหนุ่มรักหนุ่มหลงอยากได้แฟนเป็นเจ้าชายกี่คนหวีผมนี้น่าจะ work แน่ๆเลยจ้าดูผมของหนูสิดูพันเป็นสังกะตังควรจะได้หวีดีๆอันนี้ไปสางผมที่จะทำให้ผมของหนูนุ่มสลวยเหมือนเดิมนะจ๊ะซึ่งสโนไวท์เนี่ยก็เผลอมองไปแล้วไงตกเป็นทาสการตลาดค่ะสโนไวท์ก็เลยแบบฮะจริงเหรอหวีนี้มันดีจริงๆเหรอซึ่งทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายนะคะก็หันไปบอกว่าเอาไหมเดี๋ยวฉันลองหวีให้หนูดูดีไหมมามามายื่นหัวออกมาสิไม่ต้องออกจากบ้านหรอกแค่ยื่นหัวออกมาก็พอนะคะซึ่งพอสโนไวท์ยื่นหัวออกไปเนี่ยแม่เลี้ยงใจร้ายของเราค่ะก็เลยเอาหวีเนี่ยนะคะหวีไปที่ผมของสโนไวท์ค่ะหวีหวีหวีก็ทำให้ยาพิษที่เคลือบอยู่ที่หวีเนี่ยนะคะไปติดที่ผมของสโนไวท์ค่ะและทำให้สโนไวท์เนี่ยก็หมดสติไปอีกรอบหนึ่งนะคะและแล้วนะคะแม่เลี้ยงใจร้ายก็ดีใจอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปีนข้ามภูเขาทั้งหมดเจ็ดลูกกลับบ้านไปอีกรอบนึงค่ะฝั่งสโนไวท์นอนสลบอยู่ขาดออกซิเจนอีกรอบหนึ่งในระยะเวลาสองวันนะคะรอจนกระทั่งคนแคระทั้งเจ็ดเนี่ยกลับบ้านมาค่ะคนแคระทั้งเจ็ดกลับบ้านมาถึงนะคะก็เห็นสโนไวท์นอนสลบอยู่ก็เลยสำรวจร่างไปตามที่ต่างๆแล้วก็พบกับหวีแปลกหน้านะคะที่ปักอยู่บนหัวสโนไวท์ค่ะคนแคระก็เลยดึงหวีออกจากหัวของสโนไวท์นะคะปึกและทำให้สโนไวท์เนี่ยฟื้นขึ้นมาค่ะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟังก์ชันยาพิษมันทำงานยังไงจริงๆหวีไปแล้วมันก็ติดที่หัวไปแล้วหรือเปล่านะคะอย่างไรก็ตามค่ะคราวนี้คนแคระทั้งเจ็ดก็เตือนสโนไวท์อีกรอบว่าอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้าใจไหมและแล้วนะคะแม่เลี้ยงใจร้ายของเราก็ปีนเขากลับไปเจ็ดลูกอีกรอบนึงค่ะเพื่อไปถามกระจกวิเศษนะคะว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีขอร้องละตอบจันททีเถอะวิ่งข้ามภูเขาไปสองวันแล้วเนี่ยจะไปแข่งมาราธอนกับพี่ตูนได้แล้วเนี่ยโอ้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะกระจกวิเศษกลับตอบกลับมาว่าโถพระราชินีของข้าท่านก็ยังเป็นคนที่สวยงามอยู่เช่นเคยแต่สโนไวท์ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่อยู่กับคนแคระทั้งเจ็ดก็ยังสวยกว่าท่านอยู่ดีนั่นแหละค่ะ ซึ่งทำให้พระราชินีเนี่ยเซ็งมากนะคะ แล้วก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าคราวนี้ฉันจะต้องฆ่าสโนไวท์ให้ได้ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องตายก็ตามนะคะ ดังนั้นนะคะในวันรุ่งขึ้นค่ะ แม่เลี้ยงใจร้ายของเราก็ไปหาแผนมาใหม่นะคะ โดยคราวนี้แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยนะคะ เข้าไปที่ห้องลับในปราสาทค่ะ แล้วก็ไปผสมยาพิษอะไรต่างๆ ขึ้นมาด้วยเวทมนต์ชั่วร้ายนะคะ ผสมนู่นผสมนี่แล้วก็เอาแอปเปิลค่ะ ในที่สุดแอปเปิลก็มาแล้วนะคะ เอาแอปเปิลเนี่ยชุบลงไปในยาพิษค่ะ แอปเปิลอันนี้เป็นแอปเปิลแบบพิเศษที่แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยใส่ฟังก์ชันเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะอุบไว้ก่อนว่าฟังก์ชันของมันคืออะไรนะคะ ตัดภาพมาที่สโนไวท์ค่ะ หลังจากที่โดนทำร้ายมา สอง วันติดนะคะสโนไวท์ก็ให้คำมั่นสัญญากับเหล่าคนแคระว่าโอเคหนูจะไม่ออกไปละจ้าหนูจะไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้าเราจ้าหนูจะไม่โดนหลอกแล้วนะจ๊ะและแล้วคนแคระของเราก็ออกไปทำงานค่ะทิ้งให้สโนไวท์อยู่บ้านคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ คราวนี้ค่ะแม่เลี้ยงใจร้ายของเราก็ข้ามภูเขามาอีกเจ็ดลูกนะคะข้ามมาข้ามมาข้ามมา จนกระทั่งมาถึงบ้านของคนแคระทั้งเจ็ดค่ะ คราวนี้นางไม่ได้แต่งตัวเป็นคนแก่มานะคะ แต่ว่านางแต่งตัวมาเป็นสาวชาวไร่ค่ะ ดังนั้นในดิสนีย์ที่เห็นแต่งตัวเป็นคนแก่อะไรอย่างนี้ ที่แบบดูหน้าตาไม่น่าไว้ใจเลยเธอรับของกินเขามาได้ยังไงเนี่ย อันนี้ต้องให้เครดิตสโนไวท์นิดนึง ว่าในเวอร์ชันนิทานกริมส์เนี่ยแม่เลี้ยงใจร้ายเขาแต่งตัวมาเป็นสาวชาวไร่นะคะ เหมือนแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกว่าอย่างนั้นเถอะ คุณแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยก็มาขายผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ ประมาณว่าแอปเปิลไหมจ้าแอปเปิลไหมจ้ามีใครอยากกินแอปเปิลบ้างแอปเปิลออร์แกนิกจากฟาร์มสดๆใหม่ๆเลยจ้า ซึ่งสโนไวท์นะคะได้ยินก็ตะโกนสวนกลับไปว่าไม่ได้หนูออกไปซื้อไม่ได้หนูอยากกินแอปเปิลออร์แกนิกแต่หนูออกไปซื้อไม่ได้เพราะว่าคนแคระสั่งเอาไว้นะคะ แผนการตลาดระดับแม่เลี้ยงใจร้ายของเรามีเหรอจะยอมนะคะ แม่เลี้ยงใจร้ายก็บอกว่าเอาเหรอหนูน่าสงสารจังเลยไม่ต้องซื้อก็ได้เอาอย่างนี้อ่ะฉันให้เอาไปนะลูกนึงแล้วเดี๋ยวฉันไปแล้วล่ะบ๊ายบายสโนไวท์ผู้เริ่มฉลาดขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็บอกว่าหนูกินไม่ได้หรอกหนูรับของจากคนแปลกหน้าไม่ได้ไม่ได้จริง ๆนะคะ แต่ระดับแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยนางวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะแอปเปิลลูกเนี่ยเป็นแอปเปิลพิเศษค่ะที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสีขาวอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ แม่เลี้ยงใจร้ายก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเรากัดกันคนละฝั่งไหมนี่อ่ะฉันกัดฝั่งสีขาวเธอกัดฝั่งสีแดงนะคะ ซึ่งแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยเคลือบยาพิษเอาไว้เฉพาะฝั่งสีแดงค่ะ คือฝั่งสีขาวเนี่ยปลอดภัยนะคะ แม่เลี้ยงใจร้ายก็จัดการกินแอปเปิลฝั่งสีขาวไปค่ะ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะคะทำให้สโนไวท์เนี่ยคิดว่าอุ๊เขากัดให้ดูแล้วมันจะต้องปลอดภัยแน่ๆเลย ฉันรับแอปเปิลมากัดดีกว่างับและแล้วนะคะแอปเปิลพิษก็เข้าสู่ปากของสโนไวท์ของเราที่ล้มลงสิ้นใจตายทันทีตรงนั้นเลยค่ะ ฝั่งแม่เลี้ยงใจร้ายก็ดีใจนะคะ รู้สึก confirm ว่าโอเคในที่สุดสโนไวท์ก็ตายแล้ว แล้วก็เดินทางข้ามภูเขาเจ็ดลูกกลับไปที่ปราสาทค่ะ ซึ่งเอาจริงๆตรงนี้น่าสงสัยมากๆว่าแล้วสโนไวท์ไม่คิดบ้างหรอว่าแอปเปิลสองสีมันต่างกันยังไงนะคะ ช่างมันค่ะ ฝั่งแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยนะคะ หลังจากฝ่าภูเขาเจ็ดลูกกลับไปอีกรอบหนึ่งก็ไปเช็คเรตติ้งกับกระจกวิเศษประมาณว่ากระจกวิเศษในที่สุดบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีคราวนี้ขาดใจตายต่อหน้าเลยจ้ายังไงฉันก็ต้องสวยที่สุด และแล้วนะคะ ในที่สุดกระจกวิเศษก็ตอบกลับมาว่าโอเค ท่านนี่แหละงามเลิศในปัตตภีท่านสวยที่สุดแล้วจ้าค่าคู่แข่งไปขนาดนี้ ไม่มีใครสวยกว่าท่านแล้วจ้านะคะทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายของเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ต่อมาอย่างมีความสุขค่ะ ฝั่งคนแคระทั้งเจ็ดเนี่ยนะคะ หลังจากที่ทำงานมาทั้งวันก็กลับมาที่บ้านค่ะ แล้วก็พบกับร่างของสโนไวท์นะคะ ที่นอนแบบไม่หายใจอยู่ที่พื้นค่ะเหล่าคนแคระเนี่ยก็พยายามจะทำวิธีต่างๆให้สโนไวท์ตื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลองกระชากสร้อยคอดูเอาสร้อยคอรัดคอหรือเปล่า เสื้อติดหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงก็ไม่เจอค่ะสิ่งที่ทำให้สโนไวท์ตาย พวกเขาก็เลยได้แต่นั่งลงนะคะ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว่าในที่สุดสโนไวท์ก็ต้องตายจากพวกเราไปแล้วหรอ ตอนแรกเนี่ยนะคะ เหล่าคนแคระทั้งเจ็ดก็ตั้งใจว่าจะฝังสโนไวท์ค่ะ แต่ว่าร่างของสโนไวท์เนี่ยมันดูสวยเกินไปจนคนแคระทั้งเจ็ดเนี่ยทำใจไม่ได้นะคะสุดท้ายนะคะ คนแคระทั้งเจ็ดก็เลยตัดสินใจต่อโลงศพแก้วขึ้นมาโลงศพนึงค่ะ แล้วก็เอาร่างของสโนไวท์เนี่ยไปใส่ไว้ในนั้นนะคะ แล้วก็ทำป้ายทองขึ้นมาจารึกชื่อสโนไวท์ไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปวางไว้กลางป่า ส่วนคนแคระทั้งเจ็ดเนี่ยก็ผลัดเวรกันไปเฝ้าโลงศพนี้ค่ะ เวลาก็ผ่านเลยไปนานแสนนานนะคะ ซึ่งศพของสโนไวท์ของเราเนี่ยก็ยังดูเหมือนเดิมดูเหมือนมีชีวิตอยู่เลยนะคะ และแล้วค่ะก็มีเจ้าชายคนหนึ่งเนี่ยขี่ม้าผ่านมานะคะ ก็งงว่านี่คือโลงอะไรก็เลยเข้าไปดูค่ะ และแล้วเจ้าชายก็เห็นกับศพของสโนไวท์นะคะ แล้วก็อย่างที่หลายๆคนได้รู้กันนี่แหละว่าเจ้าชายของเรานี่ก็มีความแบบนิดนึงนะคะ ดังนั้นพอเห็นศพของสโนไวท์เนี่ยก็รู้สึกว่าอ๋อฉันหลงรักศพศพนี้ที่นอนตายอยู่ในโลงมากๆเลย ไม่นะฉันจะอยู่ไม่ได้ถ้าขาดคนนี้ไป เจ้าชายก็เลยขอซื้อโลงศพพร้อมกับศพสโนไวท์จากคนแคระทั้งเจ็ดนะคะ ซึ่งคนแคระทั้งเจ็ดก็บอกว่าไม่ยังไงฉันก็ไม่ขาย ฉันรักสโนไวท์ของฉัน เจ้าชายก็เลยบอกคนแคระทั้งเจ็ดว่าไม่ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าขาดสโนไวท์ไป ถ้าฉันไม่ได้มองดูศพของสโนไวท์ฉันจะต้องใจขาดตายแน่ๆเลย ซึ่งทำให้คนแคระทั้งเจ็ดเนี่ยสุดท้ายก็ยอมนะคะ คือแพ้ความรักแท้ของเจ้าชายกับศพของสโนไวท์ค่ะ ก็เลยอนุญาตให้เจ้าชายเนี่ยเอาศพของสโนไวท์กลับเมืองไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ระหว่างที่คนงานเนี่ยกำลังแบกศพของสโนไวท์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เขย่าโลงไปมาค่ะ ปรากฏว่าชิ้นแอปเปิลที่มันติดอยู่ในคอสโนไวท์เนี่ยก็เกิดหลุดออกมานะคะ และอีท่าไหนก็ไม่ทราบค่ะสโนไวท์ก็ฟื้นคืนชีพมาซะอย่างนั้นเลยนะทำให้เจ้าชายเนี่ยดีใจมากแล้วก็ขอสโนไวท์แต่งงานค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวลามันผ่านไปนานขนาดไหน แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาไม่น่าจะผ่านไปนานขนาดนั้น ถ้าเดาก็สโนไวท์ก็น่าจะอายุประมาณ เจ็ด แปด เก้า ขวบไม่น่าเกินนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเด็กมากๆเลยทีเดียวนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าชายก็พาสโนไวท์เนี่ยกลับไปที่เมืองของตัวเองแล้วก็จัดงานแต่งงานขึ้นค่ะ ปัญหาก็คือเรื่องราวยังไม่ได้จบแค่นี้ไม่ได้จบแบบ happy ending แค่นี้ค่ะ แต่ว่าเจ้าชายกับสโนไวท์เนี่ยมีเหรอจะปล่อยให้เขาเนี่ยทำร้ายตัวเองอยู่ฝั่งเดียวหลังจากที่โดนหลอกมาซ้ำๆถึงสามรอบนะคะสโนไวท์กับเจ้าชายก็เลยตัดสินใจร่อนการ์ดเชิญแต่งงานตัวเองไปที่เมืองของสโนไวท์ด้วยค่ะ ซึ่งแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยก็ได้รับเชิญมางานแต่งงานนี้เช่นกันนะคะ ตอนแรกค่ะแม่เลี้ยงใจร้ายได้ซองมาเนี่ยก็มีความสงสัยเล็กๆว่าใครเนี่ยเรารู้จักมักจีกันหรออยู่ดีๆจะมาแต่งงานมาเชิญอะแต่พระราชาพระราชินีอะแต่ว่าเมืองข้างๆก็เพื่อนบ้านกันก็โอเคก็ไปก็ได้อืมจะไปดีไม่น่าหรืออะไรนี่ต้องการให้ใส่ซองค่าโต๊ะจีนหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อตัดสินใจจะไปงานแล้วก็ก็จะต้องทำการเช็คเรตติ้งตัวเองใช่ไหมคะว่าฉันยังสวยเหมือนเดิมไหมจะออกงานเนี่ยดังนั้นแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะ ก็เลยไปถามกระจกวิเศษค่ะว่ากระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีนะคะ ซึ่งก็คาดหวังว่ากระจกวิเศษจะ cheer up ตัวเองว่าเธอสวยทุกนาทีที่เคยสัมผัสไปงานเธอจ้านะคะ อย่างไรก็ตามค่ะกระจกวิเศษกลับตอบแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะ กลับมาว่าท่านราชินีของข้าท่านก็ยังสวยเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ปัญหาก็คือเจ้าสาวคนใหม่ที่กำลังจะแต่งงานสวยกว่าท่านหลายเท่าเลยจ้า ซึ่งทำให้พระราชินีของเรานะคะนอยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ฉันจะต้องสวยที่สุดในงาน ฉันไม่ไปแล้วงานเนี้ยไม่ไปดีกว่า แต่คิดไปคิดมานะคะ นิสัยระดับพระราชินีของเราเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะคะ นิสัยระดับแม่เลี้ยงใจร้ายของเราเนี่ยก็จะต้องมีความคาใจว่าไอ้เจ้าสาวคนใหม่ที่มันสวยกว่าฉันเนี่ยมันเป็นใคร ฉันยอมไม่ได้ ฉันจะต้องไปดูหน้ามันให้เห็นด้วยตาของตัวเอง ดังนั้นสุดท้ายนะคะ แม่เลี้ยงใจร้ายของเราก็เลยแต่งเนื้อแต่งตัวค่ะ แล้วก็ไปงานแต่งงานนะคะ เมื่อไปถึงแม่เลี้ยงใจร้ายของเราก็จะต้องตกตะลึงค่ะ เพราะว่าเจ้าสาวคนใหม่ก็คือสโนไวท์ที่เข้าใจว่าตัวเองฆ่าตายไปแล้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาถึงเมืองของเขาแล้วจะกลับตัวก็ไม่ได้นะคะทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยต้องโดนลงโทษค่ะ โดยสโนไวท์กับเจ้าชายเนี่ยเตรียมบทลงโทษให้แม่เลี้ยงใจร้ายเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเตรียมรองเท้าส้นสูงทำจากเหล็กนะคะ แล้วก็เผาจนร้อนมาค่ะ แล้วก็เอาคีมเนี่ยคีบมาวางไว้ให้ แล้วก็บังคับให้แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยนะคะ ใส่รองเท้าเหล็กนี้ไปค่ะ และทำให้แม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยนะคะ จะต้องโดนลวกเท้าร้อนเท้าแล้วก็เต้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งขาดใจตายในที่สุดค่ะ และแล้วเรื่องราวของ Snow White เวอร์ชันกริมส์ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวนี้ที่อาจจะแตกต่างจากเวอร์ชันดิสนีย์เล็กๆน้อยๆค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนโหดพอสมควรเลยนะคะสำหรับ Snow White เวอร์ชันนี้จริงๆแล้วเรื่องราว Snow White เนี่ยก็มีหลากหลายเวอร์ชันนะไม่ใช่มีแค่เวอร์ชันกริมส์นะคะแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นนิทานพื้นบ้านเนี่ยมันก็จะมีเวอร์ชันคนนั้นเล่าคนนี้เล่าคนนู้นเล่านะคะแต่ว่าพี่น้องกริมส์ของเราเนี่ยเป็นแค่คนรวบรวมนิทานแล้วก็เอามาเขียนเรียบเรียงใหม่ค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังจะหานิทานเวอร์ชันอื่นๆของเรื่องอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ